คุณพี่คะ มาทานข้าวเช้าก่อนแล้วค่อยออกไปทำงานนะคะ
เมียเรียกผัวมากินข้าวเช้า ผัวก็บอกไม่กินพี่จะกินน้อง แล้วผัวก็อะจื๋ยอะจื๋ยแล้วก็ออกไปทำงาน พอตกเย็นก็ผัวกลับมาบ้านใช่ปะก็เห็นว่าเมียกำลังยืนค่อมเตาถ่านอยู่ แล้วเตาถ่านนั่นก็กำลังแดงๆเลยร้อนๆเลย ผัวก็ตกใจเลยวิ่งเข้าไปหาแล้วก็ถามว่าทำอะไรอยู่อะที่รัก เมียก็ตอบกลับมาว่า
ก็กำลังอุ่นอาหารเย็นให้พี่ไงจ๊ะ
โอ้โห เกิน อุ่นขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ช่องเรานี่มีแต่อะไรอย่างนี้เนาะฮะ เอ็น ซี ไม่มีก็มามาเล่าเรื่องอย่างนี้แทนใช่ไหมฮะ โอ้ my god วัตนาเบ้รับไม่ได้ โอเคไปฟังนิยายกันดีกว่าครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง กาลครั้งหนึ่งพึงรักโดย Something Blue ตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวในอนาคตคุณนักเขียนจะเปลี่ยนชื่อนามปากกาเป็นชยานิดนะ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนเจ้าสาวกลวัฒน์ตอนที่สิบ เวลาผ่านไปจนดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงสีส้มทอดสะท้อนอยู่บนผืนทะเลเบื้องหน้า ณ ปลายสะพานสุขตา สถานที่ที่สร้างความสุขและรอยยิ้ม กลวัฒน์ยังคงยืนพิงราวกั้นสะพาน โดยมีเด็กหนุ่มอีกคนยืนเคียงข้าง กากหมูในถุงถูกโยนออกไปทีละครึ่งกำมือ จากนั้นนกนางนวลก็โฉบมางับมันเข้าปาก บางตัวโฉบไวถึงขนาดที่กากหมูยังไม่ตกลงบนผืนน้ำด้วยซ้ำ
เท่าแก ดูนั่นดูนั่น ตัวนั้นไม่กินทันด้วย
กลวัฒน์ได้แต่ยิ้มเอ็นดูความสดใสของคนที่ไร้เดียงสา ดวงตาใต้กรอบแว่นเบิกกว้างอย่างตื่นเต้น
ผมไม่คิดว่านกนางนวลจะกินกากหมูได้
นกนางนวลมากินไม่เลือกนั่นละ
หรือครับ คนที่มีความคิดจะขายกากหมูนี่เก่งจัง คนมาเที่ยวเป็นร้อยทุกสัปดาห์ ผมเคยเห็นในนิตยสารด้วย ถ้าขายให้คนมากขนาดนั้นต้องรวยมากแน่
สมกับเป็นใบบุญ เขาเป็นนักคำนวณที่มักจะคิดถึงตัวเลขอยู่เสมอ เพราะแบบนั้นถึงได้โดนเท่าแก่ค่อนเอาบ่อยๆว่างก แต่ถึงอย่างนั้นคนปากร้ายก็ยังมองเห็นความฉลาดที่มองข้ามไม่ได้ ยิ่งเป็นคนทำมาค้าขายแล้วด้วย นั่นนับเป็นคุณสมบัติที่ดีเลิศ
เฮ้ย
ใบบุญ นกนางนวลตัวใหญ่บินโฉบเข้ามาใกล้จนใบบุญสะดุ้งห่อไหลหลบ วินาทีนั้นกลวัฒน์เองก็ตกใจไม่แพ้กัน เขารวบเอาคนตัวบางกว่าเข้ามาในอ้อมกอด และใช้แผ่นหลังบังไว้เพราะกลัวว่านกนางนวลจะเข้ามาทำร้ายมาตาน้อย คนที่ซุกหน้ากับอกเงยหน้ามองด้วยสายตาวิตกกังวล
เท่าแก
ถุงกากหมูเนี่ยรีบๆโยนให้หมดเถอะ เธอถือไว้ล่อมันแต่ไม่โยนออกไปสักที มันเลยโฉบเข้ามากินเองไงล่ะ วันนี้คนน้อยเสียด้วยเลยกลายเป็นเป้านิ่งไปเสียได้
ขขอโทษครับ
ใบบุญหน้าสลด ยิ่งวันนี้เท่าแก่ใส่เพียงเสื้อยืดบางๆ หากถูกจิกหรือเล็บที่ปลายเท้าของนกเกี่ยวเข้าคงได้แผลลึกถึงเนื้อในแน่
เอาไปเลย เอาไปเลย กินให้หมดแล้วอย่าโฉบมาอีกนะ
เสียงมีน้ำโหร้องดังตอนที่โยนกากหมูกำสุดท้ายออกไป ใบบุญรีบวิ่งไปล้างมือเพื่อกำจัดคราบมันคาว เพราะเกรงว่าเจ้านกพวกนั้นจะบินกลับมาอีก เมื่อเขากลับมาเท่าแก่ก็พาเดินออกไปอีกหน่อยจนเกือบจะถึงปลายสะพาน พระอาทิตย์สีส้มลอยต่ำจนเกือบจะแตะขอบฟ้าและขอบน้ำ ช่างเป็นภาพยามเย็นที่ต่างไปจากพระนครโดยสิ้นเชิง
ใครจะไปลืมภาพนี้ได้กันเล่า
คำว่าครั้งแรกมักจะเป็นที่จดจำเสมอคงจะเป็นเรื่องจริง ใบบุญยืนเท้าแขนราวสะพานชื่นชมภาพตรงหน้าอย่างไม่รู้เบื่อ ลมทะเลเย็นๆพัดโชยมาจนรู้สึกหนาวเสียแล้ว ไหล่ที่เคยตั้งตรงเริ่มห่อตัวแขนทั้งสองข้างอบกอดตัวเองไว้หลวมๆหนาวใช่หรือไม่
นิดหน่อยครับลมตอนเย็นไม่อุ่นเหมือนตอนบ่ายเลย
เรากลับกันดีไหม มาตาน้อยทำตาละห้อยใบบุญแทบจะไม่อยากให้วันนี้จบลงแต่ในเมื่อสมควรแก่เวลาแล้วเขาจึงไม่อิดออด และเป็นอีกครั้งที่เถ้าแก่ยื่นมือมาให้จับในเมื่อไม่รู้วิธีปฏิเสธ คงทำได้เพียงยื่นมือให้อีกฝ่ายจูงเหมือนตอนขาเดินขึ้นมาที่สะพานแห่งนี้ หลังขับรถออกจากบางปูได้ไม่เท่าไหร่ฝนก็เริ่มปรอยลงมา เนื่องจากถนนหนทางไม่ดีนักกลวัฒน์จึงต้องขับช้ากว่าปกติค่อนข้างมากเขาเอื้อมไปหยิบแจ็คเก็ตหนังตัวเก่งจากด้านหลังก่อนจะส่งให้กับใบบุญที่ดูหนาวจนสั่นจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนในฉับพลัน
เถ้าแก่ไม่หนาวหรือครับ
นิดหน่อย แต่ฉันทนได้
อย่างนั้นเอาเสื้อไปใส่เถอะครับผมก็ทนได้เหมือนกัน
รอยยิ้มอบอุ่นที่มีมาตลอดทั้งวันถูกส่งให้อีกครั้ง กลวัฒน์คว้าเอามือข้างหนึ่งของใบบุญมากุมไว้ เท่านี้ก็หายหนาวแล้ว ใบบุญยังไม่เข้าใจถึงความใกล้ชิดนี้ พอคิดจะเอ่ยปากถามกลับไม่กล้าเพราะกลัวว่าคำตอบจะกลายเป็นเขาที่ฟุ้งซ่านไปเอง ได้แต่เก็บความในใจเอาไว้อย่างนั้น แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ มือที่ถูกกอบกุมไว้สร้างความรู้สึกอบอุ่น ทุกครั้งที่เถ้าแก่ปล่อยมือเพื่อเปลี่ยนเกียร์รถกลับเป็นเขาเองที่อยากร้องขอให้มืออุ่นข้างนั้นกลับมาประสานแน่นดังเช่นเดิม กว่าจะกลับมาถึงพระนครฟ้าก็มืดจนเห็นดาวประกายบนฟ้าเด็กมาตาที่นั่งข้างกันหลับไปตั้งแต่รถออกจากบางปูยังไม่ถึงครึ่งทาง กลวัฒน์จอดรถที่หน้าปากซอยเช่นเคย แต่ครั้งนี้ขาตั้งใจว่าจะส่งใบบุญให้ถึงหน้าบ้านจึงจำเป็นต้องปลุกคนที่หลับไหลให้ตื่นจากนิทรา แต่บางอย่างทำให้เขาต้องหยุดชะงักใบหน้าละออใต้กรอบแว่นกลมฉายชัดขึ้น เมื่อแว่นที่เจ้าตัวใส่เสมอเอียงกระเท่เร่จนเกือบจะหลุดจากกรอบหน้าหวาน แว่นทรงกลมเฉยๆถูกถอดออกอย่างเบามือ นั่นเป็นครั้งแรกที่กลวัฒน์ได้มองใบหน้าของมาตาน้อยอย่างเต็มตา ผิวของเด็กคนนี้ละเอียดละออ ยามพิษมองใกล้ๆขนตาเป็นแผลสวย พวงแก้มมีเนื้อน้อยๆดูนุ่มนิ่ม ริมฝีปากอิ่มสีชมพูละเรื่อย้อยลงในยามหลับ ใบบุญ ถึงบ้านแล้ว
เออถึงแล้วหรือครับ
ยามที่เปลือกตาเปิดออกภาพของผู้ชายตรงหน้าใกล้จะรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆ กลิ่นบุหรี่ดอกไม้อ่อนๆไม่ได้สร้างความขุ่นเคืองแต่อย่างใด มีเพียงดวงตาเป็นประกายของเถ้าแก่หนุ่มเท่านั้นที่ใบบุญละสายตาไปไม่ได้ เช่นเดียวกับกลวัฒน์ ดวงตาใสกระจ่างของเด็กมาตางดงามถึงเพียงนี้เชียวหรือ คงเพราะไม่เคยได้พิจารณาใกล้ขนาดนี้จึงไม่เคยมองเห็นความระยิบระยับในดวงตาคู่สวยไร้เดียงสา แต่นั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าความรู้สึกที่มีต่อใบบุญเกิดจากอุปนิสัยใจคอโดยแท้ หาใช่เพียงเพราะรูปร่างหน้าตาภายนอกแต่อย่างใด ใจหนึ่งเถ้าแก่อยากจะยึดแว่นเฉยๆนั่นเสียแต่อีกใจก็นึกหวงหากมีคนมองเห็นและตกหลุมรักดวงตาคู่นี้คงไม่ดีแน่ราวกับเวลารอบตัวนั้นหยุดนิ่ง กลวัฒน์ก้มตัวลงอย่างเชื่องช้าเพื่อประทับริมฝีปากตัวเองอย่างอ่อนโยน มันไม่ใช่จูบแรกเหมือนครั้งก่อน หากแต่หัวใจของใบบุญกลับประท้วงราวกับไม่เคยถูกขโมยจูบเช่นนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง กลวัฒน์ถอยห่างอย่างอ้อยอิงเพราะยังไม่อยากผละจากริมฝีปากที่หอมหวาน แต่เขาเกรงว่าเด็กตรงหน้าจะประหวั่น ครั้นเมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่ได้ทักท้วงจึงอาจหาญก้มลงประทับจูบอีกครั้ง ริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกันแผ่วเบา แน่นิ่งและเนิ่นนาน ทายาทอันดับสองของเตชะวิริยะย่ามใจจนคิดจะฉกฉวยน้ำหวานจากริมฝีปากบางซึ่งซึ่งหน้า เมื่อเริ่มลุกล้ำเข้าไปโดยไม่บอกไม่กล่าวมือทั้งสองข้างของใบบุญจึงเผลอกำแน่นจนเสื้อยืดสีขาวยับย่น มันไม่ใช่ความรู้สึกรังเกียจหรือหวาดกลัว หัวใจดวงน้อยกำลังถูกล่อลวงให้โบยบินตามอย่างว่าง่าย ยามแลกลมหายใจจนกลายเป็นหนึ่ง ความรู้สึกนั้นไม่ต่างจากล่องลอยอยู่บนก้อนเมฆนุ่มไหนจะมือไม้อ่อนจากที่เคยกำจนเสื้อยับคลายออกและลูบลงบนแผ่นอกหนาอย่างเผลอเรอ หากไม่ใช่เพราะใบบุญได้ยินเสียงชาวบ้านเดินคุยกันมาจากระยะไกลคงได้อับอายขายหน้าเป็นแน่ มือที่วางบนแผ่นอกดันตัวกลวัฒน์ออกช้าๆและเบือนหน้าหลบแต่เท่าแก่ดูเหมือนจะรู้ตัวเช่นกัน ถึงบ้านแล้ว สิ่งที่เอื้อนเอ่ยนั้นอ่อนโยนคนโตกว่าไม่มีทีท่าไม่พอใจที่ถูกห้ามปรามแม้แต่น้อย วันนี้ฉันจะส่งที่หน้าบ้านนะเขาหันกลับไปที่พวงมาลัยอีกครั้ง ก่อนจะขับเข้าไปในซอยโดยไม่รอคำอนุญาตจากใบบุญ ถึงแล้วบอกด้วย จะได้รู้ว่าบ้านของเธอคือหลังไหน เด็กน้อยไม่ตอบบทสนทนาแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งรั้วไม้ระแนงสีขาวปรากฏขึ้นในระยะสายตา ตรงนั้นครับ ใบบุญไม่กล้ามองหน้าเท่าแก่อีกเลยนับจากวินาทีที่ริมฝีปากผละออกจากกัน เฝ้ากลด่าตัวเองในใจว่าทำไมถึงใจง่ายเหลือเกิน ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเท่าแก่น่ะร้ายกาจเพียงไหน ดังนั้นทันทีที่รถหยุดเคลื่อนไหวมือเรียวขาวจึงง้างมือจับประตูรถตั้งใจจะเข้าบ้านโดยไม่คิดร่ำลา ใบบุญ โกรธฉันหรือ ฉันขอโทษ ยกโทษให้ได้หรือเปล่า ขอโทษเพราะอะไรกัน จะให้ยกโทษให้ในเรื่องไหน เรื่องที่ขโมยจูบเขาถึงสองครั้งสองคราอย่างนั้นหรือ แม้ใบบุญจะไม่ใช่คนประเภทที่ชอบหนีปัญหาแต่อายเกินกว่าจะสู้หน้าเท่าแก่ได้ และเมื่อมาตาน้อยขยับตัวอีกครั้งผู้เป็นนายจ้างจึงได้คว้าข้อมือของเขาเอาไว้ ที่ขอโทษเพราะฉันคิดว่าเธอคงตกใจ ไม่ได้ขอโทษที่จูบหรอกนะ เท่าแก่ เสียงร้องครางด้วยความตกใจนั้นเบาหวิว เรื่องจูบฉันตั้งใจ ฉันชอบเธอ ชอบโดยที่ไม่รู้ตัว เธอทำให้ฉันลืมช่วงเวลาที่ขุ่นมัวไปจนหมดสิ้นถ้าหาก เรากับคำพูดทุกคำของเท่าแก่เป็นเพียงความฝัน ใบบุญต้องฝันอยู่แน่ๆคนอย่างกุลวัฒน์เตชาวิริยะเนี่ยหรือจะชอบเด็กบ้านๆการศึกษาเพียงแค่มัธยมหกอย่างเขา ฉันอยากคบหาดูใจให้เราค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้กันไป เธอจะยินดีหรือไม่
ล้อเล่นหรือครับ เท่าแก่จะมาชอบผมได้อย่างไรกัน
ทำไมจะชอบไม่ได้ เธอมีตรงไหนที่ไม่ดีหรือ ทั้งฉลาด หัวไว จริงใจและ ปลายนิ้วหัวแม่มือของกลวัฒน์สัมผัสพวงแก้มอิ่มอย่างแผ่วเบา น่ารัก
อย่ามาโกหกหน่อยเลย คุณกำลังคิดจะโปรยเสน่ห์หลอกเด็กอย่างผมละสิ
ทำไมมองฉันร้ายกาจนัก น้ำเสียงของคนตรงหน้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ฉันดูเป็นคนเลวอย่างนั้นเชียว
ก็คุณ
หากมองฉันเป็นแบบนั้นก็ช่างเถิด ลืมที่พูดไปเมื่อครู่เสีย นิ้วหัวแม่มือที่สัมผัสแก้มเมื่อครู่ผละออกพร้อมกับสายตาผิดหวัง ให้ตายสิ นี่มันบ้าอะไรกัน
ผมไม่ได้บอกว่าเท่าแก่เลวสักคำ
แต่ไม่ได้ชอบฉัน
เรื่องนั้นผมก็ไม่ได้พูด
กลวัฒน์สตาร์รถอีกครั้ง ไม่หันไปสบตาคนโตบางที่ทำหน้าราวกับจะร้องไห้อยู่ข้าง
เท่าแก่
ๆ เข้าบ้านไปเถิด นอนหลับฝันดีนะ
ก็ได้
คนโตกว่าชะงักก็จะแซงหันมามองช้าๆกลวัฒน์คิดว่าตัวเองเดาไม่ผิด ท่าทีของใบบุญมีใจไม่ต่างกับเขา แต่ด้วยสรรพคุณที่ชาวบ้านขนานนามให้ หากน้องจะกลัวเขาคงไม่แปลกอะไรนักพยัคฆ์ตัวนี้เป็นลูกพญามังกร จะเสียเชิงชายเพราะเด็กไร้เดียงสาได้หรือ เมื่อกี้พูดว่าอย่างไรนะ
ก็ได้ ผม ผมจะลองให้เราได้เรียนรู้กันดู แต่มีข้อแม้นะ
ได้ ว่ามา เจ้าลูกลิงน้อยตกบ่วงเข้าเต็มเปา
เท่าแก่ห้าม เอ่อห้าม ห้ามทำแบบเมื่อกี้อีก
ห้ามจูบนะหรือ
เท่าแก่
กลวัฒน์หัวเราะในลำคอ ในสายตาใบบุญตอนนี้เท่าแก่ชักไม่น่าเชื่อใจแล้ว ตกลง ห้ามจูบ มีเท่านี้ใช่ไหม
ห้ามเจ้าชู้
ได้ไม่เจ้าชู้ หมดหรือยัง ใบบุญหยุดคิด เขาไม่เคยคบใครมาก่อน จึงไม่รู้ว่าควรจะต้องระวังอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมคิดไม่ออก เอาเท่านี้แล้วกัน
ตกลง
ทำไมตกลงง่ายจัง ทำไมตกลงง่ายจัง
เด็กน้อยบ่นพร้อมกับทำหน้ามุ่ย พูดอะไรพลาดไปหรือเปล่านะ จนวินาทีที่เท่าแก่ขยับมาใกล้ จึงได้รู้ว่าพลาดเสียแล้ว ใบหน้าของกลวัฒน์เคลื่อนสูงจนไม่คิดว่าจะถูกจูบอีก แต่เขากลับประทับริมฝีปากลงบนหน้าผากมนช้าๆอย่างหนักแน่นและอบอุ่น ใบบุญเผลอหลับตารับจูบนั่นอีกครั้ง เข้าบ้านได้แล้วเด็กน้อย พรุ่งนี้เช้าฉันจะมารับ
ผม ผมไปเองได้
แต่ฉันอยากมารับ ไม่ดื้อได้ไหมใบบุญ น้ำเสียงขำรักคนดุทำให้ใบบุญไม่รู้จะแย้งอย่างไรได้อีก ความรักนี่ไม่ดีเลยสักนิด ทั้งที่เคยใจแข็งปากเก่งกว่าใคร แต่ในเวลานี้กลับแพ้เท่าแก่ทุกทางเลย รู้แบบนี้น่าจะห้ามทุกอย่างนั่นล่ะ และเช้าวันรุ่งขึ้นเถ้าแก่มารับใบบุญอย่างที่รับปากไว้จริงๆ พอถึงจูช่วย เจ้าของกรอบแว่นกลมก็รีบกระโดดลงจากรถปลีกตัวไปหาจันทราเพื่อรายงานตัวโดยทิ้งให้สารถีกิตติมศักดิ์ยืนขำในท่าทีประดับประเดิดของตัวเองอยู่เบื้องหลัง หน้าที่ในวันแรกไม่มีอะไรยากเกินกว่าความสามารถของใบบุญ ช่วงเช้าของวันศุกร์มักจะมีลูกค้าเพียงประปราย มายุ่งอีกครั้งในช่วงมื้อเที่ยง ใบบุญจะได้พักหนึ่งชั่วโมงในเวลาบ่ายโมงตรง และกลับมาทำงานต่อตอนบ่ายสองโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ประเดี๋ยวตอนเที่ยงสี่สิบห้านาทีใบบุญคิดเงินว่าวันนี้รับมาเท่าไหร่แยกเงินทิปของลูกค้าใส่ลิ้นชักไว้ต่างหากอย่าลืมจดไว้ด้วยล่ะ ครับ จากนั้นเอาเงินขึ้นไปส่งก่อนพักกลางวันแต่ต้องไปส่งกับเท่าแก่นะ เอ้า ทำไมไม่ให้ผมส่งกับพี่จันล่ะ เพราะพี่จะมานั่งตอนบ่ายให้ไงจ๊ะ พอใบบุญกินข้าวเสร็จแล้วพี่จะขึ้นไปรับเงินกับเท่าแก่เองตามนี้นะ ก็ได้ครับ
คนรับคำสั่งได้แต่พยักหน้าใบบุญยังไม่ชินกับพฤติกรรมใหม่และสถานะตัวเองที่เพิ่งได้รับ ทั้งตำแหน่งพนักงานเก็บเงินและคนคบหาดูใจของนายใหญ่จูช่วย ทำตามคำสั่งคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เมื่อเข็มนาฬิกาใกล้จะถึงเวลาใบบุญจึงเริ่มนับใบเสร็จที่ใส่อยู่ในช่องทั้งหมด แม้จะยังมีบริการเดินมาขอให้คิดเงินลูกค้าที่กำลังจะกลับอยู่บ้างแต่ไม่ได้หนักหนาอะไรนัก หลังคิดเงินเสร็จจึงกวาดตามมองไปที่ช่องใส่บิลยังเหลือลูกค้าอีก ห้าถึงหก โต๊ะได้ใบบุญคิดเงินของแต่ละโต๊ะไว้ล่วงหน้าเนื่องจากยังคงพอมีเวลาเหลือจากนั้นหนีบกระดาษรวมยอดของใบเสร็จแต่ละชุดเอาไว้เป็นอย่างเป็นระเบียบ หากมีใครต้องการให้คิดเงินจะทำให้รวดเร็วขึ้น ไม่ฉุกละหุกจนคิดเงินพลาด
ไปกินข้าวได้แล้วใบบุญ
จันทราเดินมาที่โต๊ะเก็บเงินก่อนเวลาบ่ายโมงประมาณห้านาที
ยังไม่ถึงเวลาพักเลยครับ กว่าจะส่งเงินเสร็จก็คงบ่ายโมงพอดีรีบไปเถอะ ถ้าอย่างนั้นฝากพี่จันด้วยนะครับได้จ้ะ
จันทรารับคำเมื่อเธอนั่งลงแทนที่ใบบุญสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการนับเงินทอนที่ใบบุญแยกไว้ให้ เงินทอนมีจำนวนเท่ากับตอนเช้าที่เธอเป็นคนจัดเตรียมให้พนักงานเก็บเงินในทุกวัน
ขนาดไม่ได้สั่งยังทำเสร็จเรียบร้อยเชียว เก่งจริงๆเลยนะเด็กคนนี้
ใบบุญทำงานเรียบร้อยเขาแบ่งประเภทธนบัตรไว้เหมือนกับตอนเช้าที่จันทราทำทุกอย่าง ส่วนเงินทิปแยกไว้ให้อีกชุดใบเสร็จของลูกค้าแต่ละโต๊ะก็คิดเงินให้หมดแล้ว เพราะแบบนี้สินะเถ้าแก่ถึงเห็นว่าน้องเหมาะสมกับหน้าที่นี้ ใบบุญถือซองเงินจากชั้นล่างของภัตตาคารขึ้นมาถึงหน้าห้องทำงานของกลวัฒน์เขาได้ยินเสียงเพลงแจ๊สบรรเลงเบาๆดังลอดออกมาใบบุญเคาะประตูก่อนจะได้ยินเสียงอนุญาตของคนที่อยู่ด้านใน
ผมเอาเงินมาส่งครับ
อืม นั่งก่อนสิ ใบบุญนั่งตามที่เถ้าแก่บอกอีกเดี๋ยวเถ้าแก่คงให้เขาเซ็นชื่อเพื่อส่งเงินหรือตรวจนับเงินอะไรทำนองนั้น ก๊อกก๊อก เถ้าแก่ไม่ได้เงยหน้ามองเพียงแต่ส่งเสียงขานรับเพื่ออนุญาตให้คนที่อยู่ข้างนอกห้องเข้ามา ใบบุญจำเด็กคนนี้ได้เธอเป็นพนักงานที่ช่วยงานในครัวเคยทักทายอยู่ สามสี่ ครั้งตอนที่ไปรับอาหารพนักงานให้อากงกับเด็กรวมถึงตัวเองด้วย เด็กสาวคนนี้เข็นอาหารเข้ามาชุดหนึ่งแต่ยังไม่ได้จัดโต๊ะให้เรียบร้อยก็ถูกห้ามเสียก่อน ทิ้งรถเข็นไว้นั่นล่ะอิง เดี๋ยวตอนบ่ายสองกว่าๆฉันจะเข็นไปไว้หน้าห้องให้
ค่ะเถ้าแก่
อิงเหลือบไปมองใบบุญครู่หนึ่งก่อนจะหันก้มหัวให้คล้ายทักทายแล้วเดินออกไป จากนั้นเถ้าแก่ก็หยิบสมุดเล่มหนึ่งกางออกให้ใบบุญเซ็นชื่อพร้อมทั้งระบุจำนวนเงิน
ถ้าเสร็จแล้วผมขอลงไปที่ห้องครัวก่อนนะครับ
จะลงไปทำอะไรหรือ ใบบุญมองหน้าเถ้าแก่อย่างสงสัย เวลาพักสำหรับอาหารกลางวันไม่ใช่หรือ
ลงไปกินข้าว
ก่อนลงไปช่วยจัดอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้ครับ
ใบบุญลุกจากเก้าอี้ไปที่รถเข็น อาหารสามอย่างถูกลำเลียงจากรถเข็นคันเล็ก ไปวางลงบนโต๊ะที่อยู่ติดกับกำแพง มีทั้งปลาทอด ผัดผักบุ้งและแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ใบบุญเดาว่าเถ้าแก่คงจะกินอาหารกลางวันคนเดียวในห้องแบบนี้บ่อยๆ แต่มีอาหารตั้งสามอย่าง คนเดียวจะกินหมดได้อย่างไร เขาคดข้าวในโถก็จะตักลงบนจาน กลิ่นอาหารหอมจนน้ำย่อยในกระเพาะเริ่มประท้วง ตักข้าวสองจานสิ เสียงของเถ้าแก่ดังเบาๆที่ข้างหู พนักงานเก็บเงินคนใหม่สะดุ้ง เผลอแป๊บเดียวเถ้าแก่ก็โผล่มายืนเอามือไพล่หลังโน้มหน้ามาใกล้จนแก้มเกือบจะชนกัน กินข้าวด้วยกัน ไม่ ไม่เอาครับ มันดูไม่ดี ทำไมล่ะ ฉันอยากกินข้าวกับคนที่คบหาดูใจด้วยมันผิดตรงไหน ถ้าเราไม่ได้นั่งคุยกัน ไม่ได้เรียนรู้กัน แล้วเมื่อไรถึงจะเลื่อนมาเป็นคนรักได้สักที
คุณพูดอะไรเนี่ย
คนฟังหน้าร้อนไปหมด เพราะมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนเถ้าแก่คว้ามือของเขาไปตักข้าวใส่จานเปล่าอีกใบ หยิบแค่ทัพพีไปก็ได้ จะมีวันไหนที่ตามพ่อเพลย์บอยแห่งพระนครทันบ้างไหมนะ
ผมตักเองได้
ชักช้า
เอาแต่ใจ
บ่นงึมงำทั้งที่ไหล่ทั้งสองข้างถูกจับเชิงบังคับให้นั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้า ฉันสั่งมาเผื่อ ถ้าเป็นไปได้ให้ขึ้นไปกินข้าวบนนี้ด้วยกันทุกวัน ถ้าวันไหนฉันมีธุระข้างนอกจะบอกก่อน ดีไหม
ผมตอบว่าไม่ดีได้หรือ อย่างไรเถ้าแก่เอาแต่ใจอยู่ดี
กลวัฒน์นั่งลงที่เก้าอี้อีกมุมข้างกัน ก็จะตักเนื้อปลาทอดลงบนจานของพนักงานเก็บเงิน รู้ก็ดีแล้ว บางทีฉันอยากกินอาหารสองสามอย่าง กินคนเดียวไม่หมดน่ะ
ผม
ทำไม
ผมไม่อยากโดนนินทา
กลวัฒน์ชะงักไปครู่หนึ่ง เขาไม่เคยสนใจคำพูดนินทาว่าร้ายของคนอื่น ที่ผ่านมามีแต่คนอยากคบหากับเขา จะคบกันหรือเลิกราล้วนพบกับคำนินทาไปเรื่องปกติ แต่กับใบบุญคงต่างไปจริงๆ เพราะสีหน้าของเด็กน้อยดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด ถ้างั้นออกไปกินข้าวข้างนอกดีไหม
มันเปลือง
ยิ่งเสียงคนหน้าแห้งเบาลงเรื่อยๆยิ่งดูน่าสงสาร ใบบุญ กลวัฒน์จับมือมาตาน้อยขึ้นมากลุ่มไว้ ไม่ว่าเธอจะคบกับใคร คำนินทาก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ต่อให้เธอไม่คบใครเลยก็ยังคงถูกนินทาอยู่ดี ท่าทาง รูปลักษณ์ ลักษณะนิสัย การประพฤติตัว เรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันอยากให้เธอถามตัวเองมากกว่าว่า อยากอยู่ข้างกันไหม มีความสุขเวลาที่เราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ใบบุญนั่งนิ่งตั้งใจฟัง ถ้าหากเธอฝืนใจแล้วไม่มีความสุข ฉันก็เข้าใจ
ไม่ใช่แบบนั้น
อย่างนั้นก็ดีแล้ว ทำในสิ่งที่เธอและฉันมีความสุขเถอะ ถ้าวันไหนเธอไม่มีความสุขก็ขอให้บอก
คุณก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีความสุขหรือไม่พอใจเรื่องไหนขอให้บอกผมตรงๆนะ ฉันบอกแน่นอน เรื่องนั้นเธอไม่ต้องห่วงหรอก แววตาของคนตัวบางยังคงมีความกังวลไม่จางหาย กินข้าวเถอะพยาธิในท้องเธอหิวแย่แล้ว เท่าแกกลวัฒน์เย้าเด็กตรงหน้า หวังว่าจะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นบ้าง ปลาทอดถูกตักเนื้อส่วนท้องอีกครั้ง ใบบุญวางมาลงบนจานของนายจ้าง กินเลยครับ เท่าแก่จะได้เลิกแกล้งผมสักที นี่ มือหนาสัมผัสแก้มนุ่มอย่างถนอม ฉันแก่มากหรือ ถึงเรียกเท่าแก่เท่าแก่ทุกคำ อ่า เท่าแก่จะให้ผมเรียกว่าอะไร คุณกลวัฒน์หรือครับ แบบนั้นก็ดี แต่จะดีมากถ้าเธอเรียกฉันว่า ว่า เฮียรอง ใบบุญนั่งถลึงตาตัวแข็ง ใครจะไปเรียกเล่า คุณได้กินข้าวเลยนะ แล้วก็อย่ามาจับแก้มผมด้วย ว้าย น่าเสียดายจัง เท่าแก่จูช่วยตักชิ้นปลาเข้าปากอย่างอารมณ์ดี ถ้ายอมเรียกเฮียจริงๆ จะยกภัตตาคารให้ดูแลเลย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ยี่สิบสองนี่ครับ มุกเสียของเฮียรองได้อยู่นะ เขินไปหมดบ้าบออีคุณนักเขียนว่างั้นนะ <laughs> เป็นไง สองคนนี้ความสัมพันธ์ก็ได้คืบหน้าไปอีกขั้นแล้วนะครับ เออแต่มันก็จริงอ่ะ จะโดนนินทาหรือเปล่านะ ถ้าน้องโดนนินทานี่ก็สงสารน้องแย่เลยอ่ะ <laughs> อย่าโดนเลยนะ ขอให้อย่าโดนเลยแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานคุณนักเขียน Something Blue ด้วยนะครับให้อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตคุณนักเขียนจะเปลี่ยนชื่อนามปากกาเป็นชยานิดนะ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตัดเข้าช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ เอ่อไม่มีคอมเมนต์นะครับ <laughs> ทุกคนมันมันน้อยอ่ะ ทุกคนไม่ไม่ค่อยเล่นกันเลยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่รู้เป็นไรแล้วแล้วว่าตานาเบ้เป็นไรพูดพูดพูดติดอ่างอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าคอมเมนต์กันไปเยอะหน่อยก็ได้ ช่วยกันเล่นหน่อย คิดมุกมาดิ ใครก็ได้ยิงมุกมาดิเออ ผมก็จะตอบแบบกวนๆนั่นแหละ เออแต่ผมก็ตอบกวนจริงๆอ่ะ ขอโทษได้ปะล่ะ บางทีมันก็คิดมุกไม่ทันนะนะ เอาเป็นว่าเล่นกันไปเยอะๆแล้วกัน เม้นมาเหอะอะไรก็ได้ มันจะได้มีให้สุ่มเยอะๆหน่อยนี่มันน้อยเกินไปนะ สุ่มเจอแต่อีโมจิเจออะไรไม่รู้ให้ตายเถอะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จับเบล
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด